กับเรื่องเด็ดเจ็ดย่านน้ำเรื่องเด็ดเจ็ดย่านน้ำ
ย้อนกลับไปในอดีตในยุคที่บ้านเมืองเต็มไปด้วยชุมเสือ ในวันที่ชาวบ้านต้องอาศัยอยู่อย่างหวาดผวา เขาคนนี้ คือผู้ขจัดจนทำให้บรรดาเสือสิ้นซาก พลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดช แม้เวลาจะผ่านล่วงเลยมาเกือบสิบห้าปี แต่เรื่องราวและคำเชิดชูที่ผู้คน มีให้กับนายตำรวจจอมขมังเวทท่านนี้ ก็ยังไม่สิ้นสุดไป
พ่อเข้าตั้งแต่พศสองพันสี่ร้อยหกสิบแปด เรียนสี่ปี แล้วก็จบมาบรรจุเป็น นักเรียนทำการ แล้วหลังจากนั้น กรมตำรวจมีคำสั่งให้ปราบ เสือสัง นะปราบ เสือกลับเป็นผู้ร้ายที่มีวิชาอาคมมาก ยิงไม่เข้า ยิงไม่ถูกดูดูไม่เห็นครับ ซึ่งเป็นต้นเหตุให้คุณพ่อ ได้เรียนไสยศาสตร์
ชายร่างเล็กนามว่าบุตรพันธรักษ์ ได้เดินเข้าสู่เส้นทางของผู้พิทักษ์ราษฎร แต่นี่เป็นเพียงเรื่องราวเริ่มต้น ก่อนที่เขาจะกลายเป็นมือปราบจอมขมังเวท นอกจากอาวุธที่บรรดาเสือจะมีพกติดตัวแล้ว คาถาอาคมไสยเวท ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เสือจะต้องพกติดตัว และนี่ก็คือสาเหตุ ที่ทำให้ขุนพันธรักษ์ราชเดชจำต้องศึกษาวิชาไสยเวทและอาคม เพื่อที่จะสามารถสยบโจรได้ อแวสดอตาและและขุนโจรแห่งเทือกเขาบูโด ที่ชาวบ้านขนานนามถึงความเหี้ยมโหด อีกทั้งยังมากด้วยคาถาอาคม อแวสดอตาและจึงเป็นผู้ร้ายสำคัญที่กรมตำรวจต้องการตัวมากที่สุด
อเวซาโดเป็นเป็นเป็นผู้ร้ายที่ น่ากลัวเพราะผมบอกว่าถ้าไม่ได้เรียนวิชาอาคมมาจับไม่ได้นะครับขนาดลูกปืน พ่อผมลง เขาเรียกจานใช่ไหมจาน ยันอะไรที่หัวลูกปืนเนี่ย ยิง เจ็ดนัด เข้าปากหมด ตอนเอามาสอบสวนที่โรงพักนี่ขายลูกกระสุน ขายออกมาเลย ผมว่าเป็นผู้ร้ายสำคัญอีกคนหนึ่งนะ คือเป็นผู้ร้ายแหกคุกมาแล้วกรมตำรวจก็ตามล่าอยู่ คือเขาโดนจับมาครั้งหนึ่งแล้วนะเขาก็แหกคุกมาถามว่าแหกยังไงถ้าทางใต้เรียกลูกกรงอะลูกกรงเหล็กเนี่ย เขามีวิชาเขาจะ ใช้มือถ่างออกมาเลยนะหนีออกมาเลย แล้วหลังจากนั้นมาเขาก็แสดง อิทธิฤทธิ์ของเขาอิทธิพลของเขา เขาจะเรียกค่าคุ้มครองนะ ทุกคนไม่ต้องเสียภาษีให้หลวง จ่ายให้กับเขา ใครไม่จ่ายนี่ นะ เขาจะ จับ เอามือยกคอขึ้นแล้วก็เอาติดล้วงหมุน เอาไส้ออกมา ตอนนั้นกรมตำรวจเขา ตั้งกองปราบ สองกองสามกอง นะขึ้นไปล้อมขึ้นไปจับไม่เคยได้ แล้วทีนี้ถึงคิวพ่อผม
เช้ามืดริมหน้าผาบนยอดเขาบูโด ขุนพันธ์และนายตำรวจได้มาดักรอเพื่อจับอแวสดอตาและ ที่จะลงมารับอาหาร เมื่อถึงเวลาลงมาก็เกิดความผิดพลาดทำให้บรรดากลุ่มโจรต่างพากันหลบหนีแต่อแวสดอ กลับวิ่งมาทางขุนพันธ์ในระยะประชิด ทำให้ขุนพันธ์ต้องใช้วิชามวยในการจับ หลังจากปราบอแวสดอตาและได้สำเร็จแล้ว ก็เลื่อนขั้นขึ้นเป็นร้อยตำรวจเอก ตามมาด้วยฉายาที่คนยกย่องว่า เป็นรายอกะจิหรืออัศวินพริกขี้หนู แต่อีกฉายาที่คนรู้จักเป็นอย่างดีนั่นก็คือ ขุนพันธ์ดาบแดง
อันนี้เป็นดาบของ พญาพิชัยนะครับ คุณพ่อผมได้มาเมื่อยศพันตำรวจตรี กรมตำรวจมีคำสั่งย้ายให้ไปปราบเสือโน้ม คือเสือสุพรรณทั้งหมดนะครับครับ แล้วก็ได้ไปรู้จักกับ หลวงกล้ากลางนรงค์ ซึ่งเป็นหลานของพญาพิชัย ไปสนิทกันแล้วก็ขอท่านท่านก็ ให้มานะครับ แต่ไม่เคยเอามาฆ่าใครนะครับคุณพ่อผมจะสะพายไว้ด้านหลัง เพื่อเป็นเครื่องรางเป็นสิริมงคลในการปราบผู้ร้าย จริงๆแล้วนี่จะใช้ผ้าแดง พันหมดนะฮะ พันรอบเพราะคุณพ่อเป็นคนที่รักของ นะฮะแล้วก็ถือว่าเป็นของโบราณสมควร จะ เก็บไว้ เขาเลยให้ว่าให้ชื่อให้สมญานามว่าขุนพันดาบแดง นะครับแต่จริงๆแล้วดาบไม่ได้แดงหรอกครับแดงแต่ฝัก แล้วอันนี้นี่เป็นมีด ที่คุณพ่อผมพก ติดตัว ไว้เพื่อต่อสู้กับโจรผู้ร้ายนะคนไหนที่ ยิงไม่ออก ก็ใช้มีดเล่มนี้ถามว่าฆ่ามากี่คนแล้วผมก็ไม่ได้ถามแต่ถามว่าเยอะไหมก็เยอะ
พลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดช คือยศสุดท้ายของนายตำรวจจอมขมังเวท ก่อนที่จะใช้ชีวิตในวัยเกษียณภายในบ้านพักที่แสนจะเรียบง่าย แต่ล้ำไปด้วยคุณค่าทางจิตใจของทุกๆคนในครอบครัว มือปราบจอมขมังเวท อัศวินพริกขี้หนู พลตำรวจหนวดเขี้ยว ไม่ว่าจะกี่ฉายาที่ผู้คนเรียกขุนพันธรักษ์ราชเดชท่านนี้ แต่ท้ายที่สุดแล้ว ไม่มีอะไรที่ยืนอยู่ค้ำฟ้าได้นานไปกว่าเกียรติยศ และคุณงามความดีที่ท่านได้ทำไว้ในขณะที่มีชีวิตอยู่นั่นเองครับ
พ่อผมทิ้งไว้สมบัติไม่มีหรอกครับมีแต่ความดีกับเครื่องรางของขลังคุณพ่อผมบอกว่า เกิดเป็นคน ไม่มีอะไรมา ตายไปก็เอาอะไรไม่ได้ ให้ ดีกว่ารับ
เรื่องเด็ด เจ็ดย่านน้ำ